ทำด้วย
เออก็ทำไปดิ
เนาะแล้วมันดีไหมเพราะว่าขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่โอเค
เนี่ย
เหมือนหุ่นไม่ให้อ่ะ
คือคืออย่างนี้อาจารย์พูดได้ไหมทุกเรื่องไหมไม่เป็นกรรมไม่กรรมสำหรับอาจารย์นะ
พูดไปเลยอาจารย์ไม่เป็นกรรมค่ะค่ะ
เองเจอต่างชาติเมื่อไหร่พม่ามอญต่างๆในประเทศไทยเขมรเองรู้เมื่อไหร่เอาเงินให้มัน
ฮะ
บอกมันเอาเงินให้มัน
อ่าฮะ
ฟังนะ
ค่ะ
บอกว่าหากอดีตชาติเนี่ย เคยเป็นคนนำคนเข้ามาทางเรือหนีเข้าใจไหมมาหากินในเมืองไทยเนี่ยแล้วก็เก็บเงินเขาว่า
อ๋อ
เข้าใจไหมข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
อืม
เงิน
มิน่าล่ะถึงเกลียดบ้านตรงข้ามเพราะเขาทำอย่างนี้
เนี่ยเห็นไหมนั่งเกลือกินน่ะ
เกลียดเขาอ๋อโอเคโอเคโอเค
เข้าใจยังขออโหสิกรรมก็แค่เข้าใจภาพยัง
เข้าใจ ค่ะ โอเค
แล้วเองก็ทำไปทำบุญก็นั่นไปเข้าใจยัง
โอเค
อ่า
อีกข้อหนึ่งถ้าทราบว่าติดกรรมอะไรกันมา
หนึ่งเอ็ม ฮะ
พอไปสร้างวัดเนี่ย
แล้วพี่น้องไม่ไม่สมานฉันท์กันเลย
เองกับพวกเขาใช่ไหม
ใช่
ไอ้พวกเขาก็เคยเป็นคนที่เป็นทาสเองสมัยก่อน
ที่พามันเข้ามา
ส่วนหนึ่งนะไม่หมดทุกคนนะเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่คนหนึ่งอ่ะก็คือเป็นคนรับใช้อ่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกับมันอ่ะ
อืม โอเคแล้วหนูต้องไปแก้กรรมกับมัน
ไม่ต้องแก้กับมันแต่ให้มันอธิษฐานให้มันว่ามีการกับมันมาเนี่ยเงินค่าจ้างแรงงานที่โกงมันไว้ในอดีตเนี่ยสำหรับพี่น้องอ่ะขออโหสิกรรมซะ
โอเค
โอเค
โอเค